สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับวันนี้พามาดูโรคใบด่างมะละกอ อันนี้เป็นที่ผลนะครับที่ต้นก็เป็น ที่ใบก็เป็น นะครับอันนี้ใบมัน เป็นลักษณะใบด่างให้เห็นเลยอันนี้ยังไม่เป็นมากเท่าไหร่ แต่ส่วนนี้ที่มันติดมันก็ติดเกือบทุกต้นนะครับเป็นทุกต้นเลย อันนี้ต้นนี้เป็นมากเลยนะครับ พอมันเป็นมากๆเข้าเนี่ยใบมันก็จะ หงิกงอเข้าเหมือนที่เห็นเนี่ยนะครับ โรคนี้เนี่ยไม่มียารักษา ส่วนมากก็มีแต่ยาพวกกำจัดเพลี้ยอ่อนพวกแมลงพาหะ แต่ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยต้นสภาพแบบนี้มีแต่ต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้ง ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกัน ผลก็มีปัญหาผลก็เล็กรีบ ไม่ได้ขนาดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็น แถวนี้ไม่มีต้นไหนที่ไม่เป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเป็นเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้กินก็พอกินได้แต่ว่าถ้าขายมันขายไม่ได้ เราต้องตัดโค่นทิ้งอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากถ้าเราดูเพลี้ยอ่อนมันจะอยู่บริเวณใต้ใบนะครับ ใต้ใบแบบนี้ เห็นแต่ร่องรอยมัน นะครับ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะครับขอบคุณครับ